สวัสดีครับคุณผู้ชม ภาพชีวิตกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้ง ไสว คือปุถุชนคนธรรมดา ที่ภาพชีวิตเฝ้าติดตามมาตลอด ห้า ปี หลังจากเมื่อปีก่อน ไสวได้นำเสนอวิธีการกินปลาซัคเกอร์ โดยเขาให้เหตุผลว่าเป็นวิธีการลดมลภาวะบริเวณคูเมืองโคราช วันนี้ ภาพชีวิตได้นัดพบพูดคุยกับไสวอีกครั้ง แน่นอนย่อมไม่พ้นเรื่องราวชีวิตของเขา ในฐานะตัวแทนคนยากไร้ และความตั้งใจในการช่วยแก้ปัญหาสังคม
ไสวครับช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาที่เราไม่ได้เจอกันนี่ก็คือว่าชีวิตของไสวเป็นยังไงบ้างครับผม
ทีนี้ผมก็อยู่บ้านเช่าที่หนองบัวรองที่เคยอยู่ผมก็ ใส่มองเอามองมาใส่กลางปลาซักเกอร์กิน น้ำปลาซักเกอร์ก็หมดไป ปลานิลก็หมดไปน้ำก็เริ่มใสขึ้นเพราะว่าปลาไม่เน่า ไม่ทำให้น้ำเหม็น ผมก็เลยเลิกโอ้ปลาเราจะมาอยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะว่ามันปลาก็หมดไปจะหาหาอยู่หากิน เงินก็ไม่ค่อยมีผมก็เลยไปเป็นรปภ
อ๋อนี่คือเครื่องแบบยามแล้วครับเนี่ย
ครับ
มันเหมือนทหารเลยนี่ครับ
เครื่องหาแบบชุดทหาร มันเป็นบริษัททหาร
อ๋อแต่งนี้ก็เหมือนกับไปรบเลยนะครับ เซ็นไหวครับทำไมอ่าห้องเซ็นไหวมันถึงดูแบบรกรุงรังอะไรอย่างนี้ครับ
คนเคยอยู่แบบลำบากมันอยู่แบบง่ายๆมันก็เลยอย่างมาพออยู่ยามมาเลิกมันก็นอนมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาจะไปปัดไปกวาด นอนตื่นก็ไปทำงาน
แต่ผมว่ามันก็ดูเกินไปหน่อยนะเพราะว่ามันดูแบบ มันดูเหมือนไม่ค่อยเหมือนห้องนอนคนนะครับ
ก็คนมันไม่มีไม่มันอยู่คนเดียวมันสะสมไปเรื่อยหลายวันหลายวันมันก็รก ขี้เกียจหน่อยหนึ่ง
นายเซ็นไหวชี้ผมดูนะว่าเซ็นไหวเวลานอนนอนตรงไหนครับ
ก็นอนซุกแถวๆนี้นั่นนี่ผ้าห่มแล้วก็นอนทับธรรมดาธรรมดาผมอยู่เรียบๆอยู่สันโดษ
เอาเอาตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับตรงนี้เลยเพราะเรานอนกลางวัน
คือตอนนี้ก็คือ มาใช้ชีวิตอยู่ในกรอบแล้ว
ครับ
เหมือนเหมือนคนทั่วไปที่ทำงานกินเงินเดือน
ครับ
มันมันมันแตกต่างจากสมัยก่อนที่ทำงานอิสระยังไงครับ
มันแตกต่างที่ความสบายตรงที่ร่างกายเราไม่เลยไม่ต้องโชคโชนลำบาก
ชีวิตลูกจ้างมีศักดิ์ศรีไหมครับทุกวันนี้
ชีวิตลูกจ้างมันก็มันก็มีศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีแบบอย่างหนึ่ง
ภูมิใจอีกแบบหนึ่ง
มีความภูมิใจที่เราไม่ได้ไปขโมยไปขายยาบ้า ไปเล่นการพนันเล่นมวยเล่นม้าเล่นหวังรวยเล่นหวยแต่หวยบางทีมันก็เล่นเพราะว่าคนจนไม่มีที่พึ่ง ก็เล่นเล่นนิดหน่อยซื้อหวยกะว่าจะได้ถูกพอได้เงินมา คนจนคนจนทำไมชอบเล่นหวย เพราะไม่มีทางไป ซื้อมาอยากถูกอยากได้เงินคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นเล่นหุ้นทำไมเล่นคนจนคนรวยถึงเล่นหุ้นเพราะคนรวยจะให้ไปเล่นหวยเขาไม่เล่นเพราะกิ๊กก๊อก คนจนทำไมชอบเล่นหวยเพราะเป็นความหวังเฮือกสุดท้ายของเขา ได้มาดีกว่าไปทำงานเหนื่อยเนื้องงกว่าจะได้เงินมาถูกหวยแล้วมันดีใจมันเหมือนกับมีเงินละมีเงินหมื่นหนึ่งที่กับพวกหวยหวยร้อยหนึ่งร้อยกว่าบาทมีเงินหมื่นเท่ากับเศรษฐีเขามีเงินล้าน ทำคุณค่าเงินสำหรับคนจนมันมีคุณค่าสูง
อ๋อ ต่างกันกับคนรวย
ต่างกันคนรวยคนรวยเขามองเห็นเสียขยะโอ้ยเงินเงินแค่นี้จะมีอะไรแต่คนจนมันโอ้ถ้ามีเงินแสนหนึ่งมาพอก็มีเงินล้าน
อ๋อ
อืม
อ่าไสวครับ
ครับ
จากที่เอ่อผมได้คุยได้อะไรกับไสวมานานเนี่ยได้ติดตามไสวมานานเนี่ยคือว่า ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า ไสวไม่มีความคิดแบบเหมือนคนปกติทั่วไปหรอกครับเช่นแบบว่าความใฝ่ฝันอยากทำอยากโน่นอยากนี่ในชีวิตอยากมีครอบครัวอยากมีลูกอยากมีเมียเงี้ยผมเห็นไสวแบบไปไหนมาไหนคนเดียวแบบ ไม่ได้สนใจอะไรเลยเงี้ย
โอ้ถามได้ใครไม่อยากจะมีเมียคนเราเกิดมีชีวิตดูร่างกายว่าแข็งแรงไม่ใช่คนออกขี้ออกขี้ยา มันของธรรมชาติของอยากมันก็อยากได้อยู่แต่มันทับชีวิตเราจะเลี้ยงตัวเองยังไม่รอดจะเอาเมียได้เอาอะไรล่ะ ผมผมถ้าผมจะเอาเมียผมต้องมีเงินมีทอง เยอะๆคนที่จะมาเป็นคู่ครองเราต้องให้เขาอยู่สุขสบายให้มีความสุขไม่ใช่จะมาทรมานทำงานกากกรรมงอกงอกงอกพอมีลูกมีเต้ามากับลูกมากับลำบากยากเข็นหาอดมื้อกินมื้อผมตัดสินใจเลยไม่เอามีหลายคนที่ชีวิตเหมือนผม แต่แต่เขาก็จำจำใจก็ต้องทนแต่ผมมันผมตัดผมทำไปไม่ได้ที่จะไปหาเอาคู่ครองมาแล้วอยู่แบบลำบาก คือชาตินี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้เขาแล้วแฟนหมดหวังแล้ว ที่จะมาเป็นครอบครัวหมดหวังแล้ว
ความจนเป็นอุปสรรคของความรัก
ความจนเป็นอุปสรรคความรัก ถูก
เชื่ออย่างนั้นเลย
มันก็ของจริง
อ่าไสวแบบว่า มีมีความสุขหรือว่าดีใจที่สุดนะครับเรื่องอะไรครับ
มีความสุขคือผมมีความสุขดีใจคือผมเป็นตัวของตัวเอง ผมอยากทำอะไรก็ได้ทำ
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้สำคัญนะครับ
สำคัญและและผมก็อยู่แบบสบายๆไม่เป็นไข้เป็นไม่ไม่ค่อยป่วยอยู่แบบแข็งแรงแต่แก่ชราไปรู้จะเป็นยังไง อันนี้อีกบ้านหนึ่ง อีกทีหนึ่งค่อยพูดกันหมดมีอย่างตายไปก็ตึงก็หามไปก็เป็นอย่างผมก็ทั้งหลายคนชีวิตของมนุษย์ที่เกิดมาใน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 เมืองไทย ก็มีอย่างตายไปแล้วตายแล้วก็แล้วไปไปได้ก็ช่างมันปตึงก็หามไปก็จบแค่นั้นเอง
เรื่องที่เสียใจที่สุดในชีวิตของไสวคือเรื่องอะไรครับ
เสียใจที่สุดคือ คือเกิดมาจนไม่สมหวังซื้อหวยก็ไม่ไม่ค่อยไม่ถูก ทำงานก็ต้องไม่มีหลักมีการ โดนเขาว่า เพราะเราไม่มีความรู้เราจะเลือกเราจะทำไงได้แต่ผมมีความคิด ความคิดอยากจะสร้างสรรค์ทำไมเอาความคิดออกสร้างสรรค์ได้แนวสร้างสรรค์ในการสร้างสรรค์ได้ อยู่บ้านมันก็เคยกินปลาซักเกอร์อยู่เป็นเดิมอยู่แล้วพอผมมาโคราชมาอยู่โคราช ผมผ่านผ่านมาทุกวันก็เห็นปลาซักเกอร์เต็มหนองปลานิลก็เต็มหนอง มีตัวตายน้ำก็ทำให้น้ำเหม็นน้ำเขียวเน่าเอ๊ะทำไมน้ำถึงจะใสสะอาดถ้าเอาถ้าเราไม่เอาปลาออก น้ำยังไงก็ไม่น้ำนั่นก็ไม่ใสไม่สะอาดได้แต่ก่อนมันมีปลามีน้ำเต็มปลาเต็มเป็นแผ่นอยู่ผมก็เลยเอามองมาดักอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดักเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็กินปลาซักเกอร์มันก็หมดไปบางไปบางไปหมดไปหมดไปน้ำก็เริ่มใสมาใสมาใสมา ทีนี้ผมก็ เลยเลิกไปเป็นรปภ. ถือว่าได้ช่วยให้น้ำใสมา ได้คันหนึ่ง
ก็คือว่าที่ไสวจับปลาซัคเกอร์กินนี่ก็คือ
คืออยากช่วยให้น้ำใสน้ำสะอาด แบบลึกๆแบบในจิตใจลึกๆทำไมจะน้ำสะอาดได้
ปลาซัคเกอร์นี่คือทำให้เกิดน้ำเสียแล้วครับ
น้ำเสียเพราะมูลมันถ่ายออกมา
ปลาซัคเกอร์คนทั่วไปเขาเข้าใจว่ามันเป็นมีชื่อชื่อหนึ่งว่าปลาเทศบาล
ประเทศบาลมันต้องมีที่จำกัดมันถึงจะเป็นเทศบาลได้อันนี้ที่มันกว้าง เวลามันอยู่กับน้ำมันจะถ่ายตัวมันจะเหม็น เหม็นคาวตามตามหนังตามมันจะเหม็นเขียวน้ำถ้ามีตัวเยอะน้ำจะเขียวอย่างหลังมันตัวผีน่ะน้ำจะเขียวอื้อมาเลย
เดี๋ยวคือเสียไปเลยนะ
คือเสียไปเลยแล้วแก้ไขไงก็ไม่ได้ จะจะไม่มีทางแก้ได้เพราะมันมันจะ มันจะเขียวเหม็นพอเดี๋ยวเขาก็ตายพอตายพอตายทับถมปลานิลปลาซักเกอร์มันไม่ถูกกัน มันจะกัดกัน กินกันกัดกันตายเน่าเหม็นอย่างที่เห็นเมื่อแต่ก่อน อยากผมอยากสื่อสารแนะนำเขาว่าปลาซักเกอร์มันกินได้ให้วิธีกินคือผมก็ทำให้ดูคือเอากรรไกร กรรไกรหนีบตรง ตรงท้องแล้วก็แหกเอาเนื้อมันแวะเอาเนื้อมาทำเป็นอาหาร มามันจะไม่มีพิษต่อชีวิตของเราแต่กินแล้วทำให้อร่อยแล้วแต่จะไปปรุงอาหารทำอะไรก็ได้
เท่าที่ผ่านมาเนี่ยคือว่าไสวจับปลาซัคเกอร์กินมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับในในคูเมือง
สามปี
ประมาณสามปี
ประมาณสามปี
ก็คือไสวคิดว่ามันช่วยอะไรได้เยอะไหม
ก็ช่วยให้นั่นให้ปลาบางไปกับน้ำก็เลยไม่เหม็นมันก็ไม่เหม็นจริงๆก็มันก็ดูผ่านไปผ่านมาก็ไม่เห็นมีปลาตายปลาอะไรปลาเน่ามันก็ผมจับไปจนถึงวัดทลาลอย มันก็หมดบางอย่างที่เห็นเนี่ย
ไสว ชวนเรามาร่วมสังเกตบริเวณคูเมืองโคราชอีกครั้ง พร้อมแผนพัฒนาคูเมืองที่เขาคิดค้น
ไสวครับผมเอ่อรู้มาว่าไสวเป็นคนที่มีไอเดียมีอะไรเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าที่คูเมืองโคราชเราเนี่ยมันน้ำมันไม่สะอาดมันมันมันขุ่นมันดูสกปรกเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรครับ
มันเป็นเพราะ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 ปลาครับ ปลามากเกินไปมันก็เลยกลายเวลาปลามันกินมันต้องถ่ายเพราะถ่ายมันน้ำก็ทำให้น้ำเสียสะสมเน่าเหม็นไปเรื่อยๆปลาตายมันต้องมีปลาตายพอปลาตายมันก็เน่ามันก็เหม็น ยิ่งปลาซัคเกอร์ยิ่งตัวเหม็น
คือวิธีแก้นี่เรากำกำจัดปลาอย่างเดียวได้ไหม
ครับปลาไม่ต้องกำจัดปลากำจัดกับไม่ไม่มีวันหายเพราะปลามันจะแพร่พันธุ์ไปเรื่อยเหลือตัวหนึ่งมันก็ออกมาเป็นฝูงอีก
คือคือคือการที่ไสวจับปลาซัคเกอร์กินเนี่ยที่แบบว่าช่วยอะไรทำให้น้ำมันสะอาดเนี่ยก็คือ
อ่า ช่วยน้ำสะอาดด้วยช่วยมีชีวิตต่อไปด้วย
มัน คือคืออย่างนี้มันก็คือมันเป็นเป็นการแก้ปัญหาได้แค่ปลายเหตุใช่ไหม
แค่ปลายเหตุการแก้ต้นเหตุ วิธีแก้ต้นเหตุข้างล่าง มันต้องเอาเป็นปูน ให้เป็นปูนหมดเลยอย่าให้มีอย่าให้มีดิน การเทปูนเราไม่ต้องเราไม่ต้องเทให้ให้มันดีนักหนาเทแบบหยาบๆเพราะเราต้องการให้มันเป็นปูนแค่นั้นเอง แล้วการเทปูน การเทปูนรอบข้าง หรือข้างล่างเราต้องการเวลาเวลาน้ำเวลาเราปล่อยน้ำออก ต้องการความสวยงามแล้วก็ทำลายแบบแบบหินแดงแบบหินโบราณต้องการให้คนดู ต้องการให้คนดูแล้วก็เทไม่ต้อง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 อิฐแดงไปไปวางพวกเก่าไปวางอิฐแดงมันเรื่องมันยาวงบประมาณมันสูงมันไม่ต้องทำอะไรของผมนี่ไม่ต้องใช้งบประมาณมาก เพราะเพราะทุกวันมันมีเทคนิคเยอะไม่เหมือนสมัยก่อน แล้วก็เทให้ออกให้ออกลายตามอิฐแดงที่ที่เราจะคิด ที่ผมที่คนมีความรู้กับผมที่มีมโนภาพที่ดีผมคิดสร้างออกมาให้สวยงาม วิธีการทำให้น้ำไหลเรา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 จะเทราบแล้วต้องให้มันเป็นเนินเนินเป็นแบบเนินเนินแบบเนินเนินอ่างอ่างแอนแอนนี่ก็ได้ทำให้หลายๆทรงน้ำจะไหลหมุนเวียนไปมาการวิธีปล่อยน้ำเราต้องมีเราต้องมีมีมีรูรูรูใต้ ใต้ ใต้พื้นไอ้ไอ้พื้นไอ้พื้นปูน เวลาเราจะปล่อยแล้วก็ปล่อยลงปล่อยลงให้มันไหลลงข้างล่างคนจะไม่รู้ว่าน้ำไหลให้มันไหลลงลงไปที่ท่อที่ไหนก็ได้ ให้มีทุกจุดทุกล็อก แล้วเราจะปล่อยตรงนั้นก็ได้เราจะต้องการน้ำให้ขังเต็มก็ได้ต้องการน้ำน้ำให้น้ำใสก็ได้เราต้องการปล่อยตรงนั้นก็ได้แห้งวับวับวับแล้วก็ข้างล่างก็มีอิฐมีอะไรแดงๆความสวยงามให้คนดูแต่ตรงนี้เราต้องทำให้แคบให้แคบลงมาเพราะมันกว้างเกินไป ทำเป็นถนนให้รถวิ่งทำเป็นฟุตบาทให้คนมานั่งเลนแถวๆนั้นมีรถจอดเพราะต่อไปข้างหน้าถ้าเราทำออกมาคนจะเข้ามาโคราชอย่างมหาศาลจะเป็นเมืองประวัติศาสตร์ของเมืองโคราชของเป็นเป็นมีหน้ามีตาของชาวโคราชเราช่วย ดินมันดำปื้อไม่ได้ดินอ่ะไม่ได้มันทำเมื่อไหร่มันจะไปขาวสะอาดดินหลังประตูผียังไม่ยังดูไม่ได้เลยนะผมไม่อยากพูดเพราะไปก้าวไกล เรื่องผู้ใหญ่เขาเพราะผมมันเป็นเด็กน้อย ความรู้ไม่มีแล้วจะไปสอนสังฆราชได้มันเป็นไปไม่ได้
อ๋อก็คือว่าที่น้ำมันขุ่นเป็นเพราะอย่างหนึ่งเพราะมันเพราะพื้นเป็นดินใช่ไหม
เอาพื้นเป็นดิน ไปดูหวานแห ดูหวานแหจะรู้ว่าน้ำขุ่น นั่นน้ำขุ่นหวานแหเนี่ย เต็มเลย ตรงนี้เราทำยังไงมันก็เสียคือเก่าแล้วก็ซ่อมใหม่ปีหน้าก็ซ่อมใหม่ ให้ขุดร่อง ขุดร่องตรงกลางแล้วเราก็เทคานปูนเข้าไปหนาๆมันเทแบบหยาบๆไม่ต้องเอาละเอียดกัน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 มันเป็นรูนี่มันจะไม่เป็นรูตลอดปีตลอดชาติ เทวางเนี่ยว่าขนาดนี้ก็ได้เนี่ยเป็นกองวางยาวหยาบๆแล้วมันจะไม่มีพังอยู่กี่ปีกี่ชาติมันก็ไม่มีพัง แต่แต่การผมว่าไม่ค่อยดีอะหินมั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 นเป็นสมัยใหม่ไม่ค่อยสวย เอาแบบทรงแบบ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 โบราณน่ะทรงแบบแบบแบบมันออกแบบทรงแบบอิฐแดงล่ะหินแดงๆน่ะแถวแถวนี่ ถึงจะถูกลักให้คนมานั่งแถวนี้ก็ทำเป็น นี่แถวนี้มันมันมันถึงมันกว้างก็ทำมาถึงนี่ก็ให้มีคนนั่งมีฟุตบาทให้คนมานั่งเต็มแถวนี้ใครอยากจะนั่งก็นั่งใครอยากจะขายของขายเสื้อผ้าก็ขายแถวนี้ดึงคนเข้ามาเที่ยวโคราช สนุกสนานกันสร้างคุณธรรมเขามาหาโคราชของเราเมืองโคราชจะได้เป็นดังลือลือลือกระชอนไปทั่วแดนทั่วโลกทั่ว
จากการได้พูดคุยและรับฟังเรื่องราวของไสว พร้อมเจตจำนงของเขาที่มีต่อเมืองโคราช ไสว ได้แสดงให้ภาพชีวิตเห็นว่า สิ่งดีๆก็เกิดขึ้นได้ หากเราพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นหรือการแสดงออกจากผู้ด้อยโอกาส
ที่ผมเรื่องเกินเรื่องเกินมาพูดเรื่องวันนี้ผมไม่อยากจะพูดเพราะมันเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องของคนประชาชน เพราะทุกวันนี้คนมันอยู่กันแบบประชาชนพูดอะไรไม่ได้ ประชาชนมีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่ไม่แต่เลือกไปแล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมความเป็นธรรมไม่มีให้ประชาชน เพราะเราเอา เอาอำนาจมาเป็นหลักการเอาเงินมาเป็นหลักการ คนไหนมีเงิน คนไหนเอาเอาการเรียนสูงสูงมาเป็นหลักการ คนไหนเรียนสูงสูง ถึงจะได้มาบริหาร คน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 เขามีความรู้จากการไม่เรียนก็มีแต่ทำไมไม่เอาความ สามารถของเขาออกมา
คุยกับไสวมาเท่าที่ผ่านมานี่ก็คือว่า
อ่า
ความคิดอะไรที่ไสวแบบอธิบายอะไรแล้วพูดอะไรให้ผมฟังนี่ก็คือ มันมาจากการกลั่นกรองดีแล้วของไสวใช่ไหมครับ
ครับมันมาจากที่ว่าจิตสำนึกที่ว่า ผูกพันกับ หนังสือ ผมเคยอ่านหนังสือผมเคยครูเคยอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ตั้งแต่เด็กๆเล่าเรื่องประวัติคุณย่า ประวัติประวัติองค์พ่อในสวนประวัติบุรุษของเราที่สร้างแผ่นดินที่สร้างประเทศผมก็เลยกินใจมาตลอดเพราะผมมาอยู่เมืองย่าก็เลยฝังใจผมตลอดมันเป็นมโนภาพสร้างมโนภาพที่ติดตาติดใจตลอดที่จะ ระบายออกมาสู่สังคมได้แต่มันหาทางไม่ได้หาทางเพื่อจะไปพูดให้ใครเข้าใจพูดให้ใครรู้ เพราะที่ผมเห็นผมผมออกหลายครั้งหลายครั้งเพราะต้องการเสนอแนะ แนวทางที่จะเข้ามาสร้าง สร้างสังคมให้ดีขึ้นมาได้แต่ผมก็หมดปัญญาเพราะสังคมไม่ยอมรับ เพราะสังคมไม่มีให้คนจน คนจนเรียกร้องอะไรไม่เคยได้สมหวังไม่เคยได้สมหวังในประวัติศาสตร์ ไม่เคยมีคนจนสร้างประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ มีแต่คน ระดับเรียนถึงด็อกเตอร์ จบปริญญาโทปริญญาเอก ที่ผมมาพูดเพราะต้องการให้คนคนเขาอยู่ระดับล่างๆต่ำๆเขาก็มีความคิดเหมือนกัน แล้วทำไมเราถึงไปมองอะแต่คนคนที่มีความรู้สูงเพราะคนมีความรู้สูงพูดอะไรก็ดีไปหมด แต่ผมว่าทุกวันนี้มันเป็นมันเป็นมาจากพวกที่มาเป็นไม่ใช่พวกมันเป็นมาจากระดับที่สูงสูง คือว่ามันจะเรียนเกินหรือว่ายังไงก็ไม่รู้
ภาพชีวิตหวังให้สังคมไทย มีความเปิดกว้างอย่างแท้จริง สวัสดีครับ